นั่งแล้วมีความสุข เย็นเบา สบายสบายแต่ว่านั่งแรกๆก็รู้สึกว่ามันเจ็บมันปวดนะ พอนั่งไปนั่งไปก่อนหลับก่อนนอนทำทุกวันทุกวัน ศึกษาธรรมะของพุทธศาสนาของเรานี่แหละ
เจ้าค่ะ
ครูบาอาจารย์ท่าน พูด เป็นธรรมะแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษนะ เขาศึกษาศึกษา ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติไปด้วยทีนี้ ก่อนหลับก่อนนอนเนาะ ลูกก็ดื้อแต่ลูกก็บอกง่าย ดื้อยังไงมาเด็กลูกอย่ามากวนพ่อพ่อจะนั่งสมาธิว่า ถ้าลูกอยากมีความสุขลูกต้องทำเหมือนพ่อพ่อจะมาทำนี่นี่นี่มานั่งอย่าซนอย่าดื้อว่างั้น ลูกตัวเล็กๆลูกก็มานั่งด้วยลูกผู้ชายเหรอมั้งเนาะ
เจ้าค่ะ
มานั่งทำยังไงพ่อ พ่อก็บอกว่าลูกว่านั่งดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกนะว่างั้น หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆได้สักพักหนึ่งแล้วก็หายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้น ได้สักพักหนึ่ง ก็หายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นได้สักพักหนึ่งแล้วปล่อยลมหายใจธรรมดา หรือเอาง่ายๆก็ได้ลูกหายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออกทำไปอย่างนี้นะว่างั้น ลูกก็ทำไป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 แรกๆไม่เท่าไหร่ แต่ว่าหลายวันเข้าไปลูกรู้สึกว่านิ่งสงบลูกนั่งได้เป็นโอ้ยนานเป็นหลายชั่วโมงเลย
เจ้าค่ะ
ทีนี้ลูกก็นั่งไปนั่งไปลูกก็เห็น พ่อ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 ว่างั้น อะไรลูกตั้งใจนั่งว่า นั่งไปเรามันเห็นอะไรเห็นเทวดา นุ่งขาว เสื้อขาวกางเกงขาวนะเทวดา
เจ้าค่ะ
แล้วก็หมวกสีหมวกขาวหมวกแหลมๆอะไรนี่พ่อตัวอะไรนี่วะตัวขาวนี่วะ
<chuckles>
เป็นคนแต่ว่าหมวกแหลมๆ เสื้อสีขาวกางเกงสีขาวนี่ตัวอะไรนี่พ่อวะนะ อย่าพูดลูกเห็นก็สักแต่ว่าเห็นว่างั้น พ่อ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 ตัวอะไรมาอีกแล้วนี่พ่อมาเต็มเลยนี่ว่าเทวดาล่ะเห็นเทวดา
เจ้าค่ะ
ขนาดลูกยังมีหูทิพตาทิพเลยนะ มันมีของเก่า
<chuckles>
ขนาดเขาเป็นฝรั่งนะ
เจ้าค่ะ
เป็นฝรั่งแต่ว่ามีของเก่า ตั้งแต่อดีตชาติอาจจะเคยเกิดเป็นคนไทยก็ได้
เจ้าค่ะ
อดีตชาติอาจจะเคยเกิดแล้วนับถือในพุทธศาสนาก็ได้ ศึกษาแล้วก็บอกลูกปฏิบัติ นั่งไปนั่งไป เห็นนู่นเห็นนั่นเห็นนี่มีตาที่มีหูที่ขนาดเด็กน้อยๆแต่ว่าพ่อมีอยู่นะ
เจ้าค่ะ
พ่อมีก่อนแล้วแต่ว่าพ่อไม่พูดให้ลูกฟังเฉยๆถ้าลูกอยากรู้ให้ลูกมาลองเอา เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาถือว่าการปฏิบัติเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์นะ
เจ้าค่ะ
แม้แต่พระฝรั่งก็มาบวชเยอะเลยในประเทศไทยนี่ตามวัดใหญ่ๆก็มีนะแต่พระฝรั่งนี่เขาทำจริง
เจ้าค่ะ
ฝรั่งนี่เขาทำจริงนะ ถ้าว่านั่งสมาธินี่ถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์เขาจะมีห้องแลบห้องเล็กๆนะ นั่งมันมือแล้วก็มีเขาเจ้าอยากทดสอบเบิ่งนะ
เจ้าค่ะ
วานมีหลีบองสินะอยากทดสอบเบิ่ง
เจ้าค่ะ
อยากทดสอบอยากทดลองถือว่าเป็นการทดลองเข้าใจไหม ถ้านั่งก็นั่งจริงๆไม่ได้ใช่หล่อแหละนะ
เจ้าค่ะ
บางที <coughs> ฝรั่งเนี่ยเขาเป็นคนตรงต่อเวลา
เจ้าค่ะ
สมมติว่าพร้อมกันนะเวลาเที่ยงนี่เขาจะมาก่อนเที่ยงเลยนะประมาณ 5 โมงเช้าเนี่ยเขาจะมาถึงเลย 11 นาฬิกาเนี่ย
เจ้าค่ะ
แล้วเขาก็เป็นคนที่ตั้งใจฟังด้วยนะฝรั่งเนี่ย ถ้าเขาไม่เข้าใจเขาก็จะบอกว่าพูดใหม่หน่อย เมื่อกี้นี่ไม่ได้ยินได้ยินไม่ชัดยังไม่เข้าใจพูดใหม่หน่อย เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
แต่ว่าภาษาฝรั่งนี่ไม่สละสลวยเท่าไหร่ พูดคำพูดของเขาจะเป็นคำพูดสั้นๆนะเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
พูดปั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 ดไม่ค่อยสละสลวยเท่าไหร่สมมติว่านิมนต์พระฉันข้าวเนี่ยเขาจะบอกว่ามากินข้าวเขาจะพูดแบบนี้นะเข้าใจไหม
<chuckles> เจ้าค่ะ
ไม่เหมือนกับเรานะเราก็ต้องว่า นิมนต์ครูบาอาจารย์มาฉันข้าวเจ้าค่ะนิมนต์ครูบาอาจารย์มาฉันข้าวครับนิมนต์ครูบาอาจารย์ คอยหน่อยนะจะถวายภัตตาหารอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ถ้าฝรั่งเขาจะบอกว่าคุณมากินข้าวได้แล้วเขาจะบอกแบบนี้คุณรอก่อนนะฉันจะไปซื้อข้าวมาให้กินแบบนี้นะ
เจ้าค่ะ
ถ้าฝรั่งจะแบบนี้
<chuckles> เจ้าค่ะ
พ่อก็มีหูทิพย์ตาทิพย์แล้วมีเซนส์แล้ว รู้เห็นแล้วเนี่ย ทีนี้ฝรั่งคน ลูกก็เลย ลูกนั่งไปนั่งไปพ่อพ่อว่า พ่อพ่อว่าในขนาดนั่งสมาธิเลย
เจ้าค่ะ
อาจารย์ ที่สอนพ่อว่างั้น อาจารย์ที่เทศให้พ่อฟังว่างั้นนะ
เจ้าค่ะ
อาจารย์ที่สอนธรรมะพ่อเรื่องสมาธิภาวนานี่อาจารย์ไม่สบายว่างั้น อาจารย์ไม่สบายตอนนี้อาจารย์เข้าโรงพยาบาลว่างั้น ตอนนี้อาจารย์เข้าโรงพยาบาล พ่อก็รู้เหมือนกันแต่ว่าพ่อไม่พูด
เจ้าค่ะ
ลูกก็รู้เหมือนกัน พ่อพ่อพ่ออาจารย์เดินไม่ได้แล้วพ่อพ่ออาจารย์เดินไม่ได้แล้วว่า ซื้อรถไปถวายอาจารย์หน่อยว่างั้นรถวินแชร์
เจ้าค่ะ
คันเล็กๆจะเป็นกดรีโมทมันจะไปเองนะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวคนอื่นจะเอาบุญก่อนนะว่างั้น เดี๋ยวคนอื่นจะเอาบุญก่อนว่างั้น เขาก็เลยได้บินมาจาก ต่างประเทศมาลงประเทศไทย
เจ้าค่ะ
มาเห็นครูบาอาจารย์ก็ร้องห่มร้องไห้สงสารครูบาอาจารย์ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำไมถึงเป็นแบบนี้หนอว่างั้น ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องร้องห่มร้องไห้ดอก ให้ดูลมหายใจเด้อพิจารณาลมหายใจอย่าทิ้งลมหายใจ ทำลมหายใจเบาๆเบาๆแล้วก็เขาก็ ไม่ร้องไห้แล้ว ทีนี้เห็นครูบาอาจารย์เดินไม่ได้ก็ซื้อรถวินแชร์ถวายครูบาอาจารย์กลัวคนอื่นจะมาเอาบุญก่อนนะ
เจ้าค่ะ
มีอะไรก็อยากถวายเพราะว่าเขาได้รับความสุขในการประพฤติในการปฏิบัติ ถึงแม้เป็นฝรั่งนั่นนะ
เจ้าค่ะ
หลังๆมานี่ก็ไม่ค่อยได้ต้องขออภัยเนาะไม่ค่อยได้ อะไรมากมายเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เกี่ยวกับการบ้านนะ
เจ้าค่ะปู่
กับภรรยานะ
เจ้าค่ะ
<laughs> ภรรยาก็ไม่อยากจะให้ลูกนั่งสมาธินะไม่อยากจะให้สามีนั่งสมาธินะ
เจ้าค่ะ
ภรรยานี่จะเป็นมารอยู่ตลอดเลย
<chuckles>
เพราะว่าลูกก็มีสามีก็มีความสุขจากการนั่งสมาธิแล้ว เรื่องลับๆก็ไม่ค่อยมีเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
นี่แหละ การประพฤติการปฏิบัติจะศาสนาไหน จะเป็นชายเป็นหญิงเป็นหนุ่มเป็นแก่เป็นเล็กเป็นน้อยก็ปฏิบัติได้เหมือนกัน สิ่งเหล่านี้เป็นสาธารณะ ถ้าเรามีสติ มีปัญญา มีแสงสว่างในการดำเนินชีวิตนี่ก็ต้องอาศัยการประพฤติอาศัยการปฏิบัติอาศัยการลงมือทำ น้อมจิตน้อมใจ ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวในการประพฤติในการปฏิบัติบางคนนั่งสมาธิภาวนาไปมีเทวดามาลองนะ ว่าจะมานั่งสมาธินี่ไม่รู้ว่าอะไรนี่มาไต่ตามหน้านี่ค้านคันอดเกาไม่ได้เลย ตามจริงไม่มีอะไรหรอกลืมตาขึ้นมาเอ้าอะไรมาไต่ตรงนี้ไม่มีเห็นไหม
เจ้าค่ะ
บางคนมานั่งได้5 นาที 10 นาทีก็ปวดแล้ว เทวดาเขามาลองก็มี มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ว่าภาวนาสมาธินี่โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะอานาปานสตินี่ มีสติกำหนดรู้อยู่ในลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้นี่ทำไปเถอะโยมเอ้ยไม่ได้เสียเงินพอบาทหรอก ทำไปเถอะไม่ได้เสียเงินพอบาทหรอก โยมที่มาหาอาตมานี่ โยมเพื่อสว่างแดนดินนี่แหละเป็นโยมผู้หญิง อันนี้ก็หนี้สินพลุงพลัง ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาหนี้สินพลุงพลัง มาหาอาตมา ดูหน้าดำคล้ำเครียดมาหาอาตมา มาจะไปต่างประเทศก็ไปต่างประเทศไม่ได้อายุมากแล้วจะไปหาเงินต่างประเทศเป็นหนี้เป็นสินเยอะ
เจ้าค่ะ
ไปหาเงินมาใช้หนี้ใช้สินเจ้าของ อาตมาเห็นแล้วอ้าวคนนี้พอบอกพอสอนได้นะอาตมาก็สอนเรื่องสมาธิภาวนาอานาปานสตินี่แหละ หายใจเข้ารู้นะหายใจออกรู้ดูลมหายใจไปเรื่อยๆนั่งได้ไหมประมาณ2 ชั่วโมง ตอนเช้า2 ชั่วโมงตอนเย็น2 ชั่วโมงทำได้ไหมเนาะเพราะว่าเขาก็อยู่บ้านเฉยๆนะ
เจ้าค่ะ
เขาก็ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนอาตมาคิดว่าเขาจะนั่งได้หรอก เพราะว่าบางทีมันก็ต้องเร่งหน่อยเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
บางทีมันต้องเข้มงวดหน่อยมันจึงจะถึงสร้างเหตุที่หนัก เราจะได้น่าพึงพอใจเลยนะ สร้างเหตุหนักก็จะได้ผลหนักนะสร้างเหตุน้อยได้ผลน้อยสร้างเหตุมากได้ผลมากสร้างเหตุปานกลางได้ผลปานกลางอันนี้สร้างเหตุหนักมันจะได้ผลหนัก อาตมาว่าให้ทำสมาธิภาวนาอาตมาก็สอนสมาธิอานาปานสตินี่แหละ ให้เขาไปทำทุกวันนะ ทำทุกวันทุกวัน นะว่าถ้าทำถึง1 เดือนนี่ชีวิตจะเปลี่ยนเลยอาตมาว่าแบบนี้เขาก็รับปากว่าจะทำ พอถึง1 เดือนแล้วเขามาหาอาตมาแล้วทีนี้
เจ้าค่ะ
ถึง1 เดือนเขามาหาอาตมาจากที่เคยหน้าดำคล้ำเครียดโอ้ยมาตอนนี้หน้าตาผ่องใส มากเลย ขนาดอายุ50 กว่าปีแล้วนะโยมผู้หญิงคนนั้น
เจ้าค่ะ
50ประมาณ51 52นี่แหละ หน้าตาผ่องใส มากเลยหน้าตาอมชมพูเลยกลับมาครั้งนี้ยิ้มแย้มแจ่มใส
สาธุเจ้าค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสอาตมาก็ไม่ได้ถามเขาเลยนะว่าหมดหนี้หมดสินหรือยังแต่ว่าอาตมาคิดว่าหมดแน่นอน มันจะหมดหนี้หมดสินเพราะอะไรอาตมาก็ไม่รู้แหละ
เจ้าค่ะ
ถ้าไม่หมดหนี้สินก็จะทุเลาเบาบางลงถ้าอย่างนั้นมันไม่ออกมาทางหน้าตาหรอกเพราะว่าวันนั้นรับแขกเยอะโยมเยอะเขาไม่มีเวลาที่จะมาพูด อาตมาก็ไม่มีเวลาที่จะไปพูดคุยกับเขานานๆเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
วันบางวันเรารับแขกคนเยอะมากเลยอาตมารู้เลยนะ แสดงว่าหมดหนี้หมดสินแล้วนะ
เจ้าค่ะ
เป็นหนี้เป็นสินหรือว่าหนี้สินทุเลาเบาบางลงแล้ว นี่แหละ เราจะได้ประมาทในบางสิ่งบางอย่างหนี้กรรมหนี้เวรมันมากกว่านั้นนะหนี้พ่อหนี้แม่หนี้กรรมหนี้เวรที่จะต้องไปชดใช้อีกนะ เข้าใจไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
บางคนทำดีมาตลอดทำบุญมาตลอดทำไมบุญถึงไม่ให้ผลนี่อาจจะสงสัยนะ เรามีบุญแล้วท่านทั้งหลาย บางคนยิ่งทำบุญยิ่งประสบพบเหตุที่ไม่พึงพอใจนะ ลูกตายเสียผัวเมียตายจากพลัดพรากจากกันนู่นนี่นั่นเดี๋ยวผัวเข้าโรงพยาบาลเมียเข้าโรงพยาบาล อย่าได้น้อยอกน้อยใจเลยโยม บางคนทำบุญมากๆก็เป็นนั่นเป็นนี่อย่าได้น้อยอกน้อยใจอันนั้นมันเป็นกรรมเก่าของเรา บุญก็ส่วนบุญกรรมก็ส่วนกรรมบาปก็ส่วนบาปต้องแยกแยะให้ออกเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
เราได้มาเราต้องใช้หนี้กรรมหนี้เวรไปให้หมด ประสบพบเคราะห์ประสบเคราะห์กรรม เวลาที่ทำบุญนั่นแหละเราได้ใช้หนี้เขาแล้วเราถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเรามีเงินมากแล้วเขาก็มาเก็บเงินจากเราเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
เจ้าหนี้นะ ที่เรายืมเขามานะเขามาเอาไปพอเขาเอาไปหมดแล้วก็ไม่เป็นหนี้เขาหรอกสบายเลย
เจ้าค่ะ
ถ้ายังเป็นหนี้เขามันต้องได้ไปฟ้องล้มละลายในเมืองนรกอีกนะเข้าใจไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
นั่นแหละ เพราะฉะนั้นอย่าได้น้อยอกน้อยใจให้ทำไปเถอะ ให้ทำดีให้มากๆเถอะ ทำไปเถอะทำคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี ทำจนสามารถไหว้ตนเองได้ปะล่ะไหว้ตนเองได้ไหมล่ะคนนะ ไหว้อะไรไหว้คุณงามความดีตนเองนะไหว้ได้ไหม ทำจน ให้ระลึกถึงตั้งแต่คุณงามความดีเห็นตั้งแต่คุณงามความดีของตนเองนะ ทำได้ไหมล่ะ ไหว้เจ้าของได้บ่คือมันไปไหว้แต่ผู้อื่นนะ ผู้ใดมากก็ยังมาไหว้แต่ข่อยอยากมาไหว้แต่ข่อยไหว้เจ้าของได้ไหมล่ะไหว้ความดีเจ้าของ คันว่าอยากถึงเรียกถึงหวยก็ระลึกได้บ่ระลึกถึงท่านบารมีเจ้าของได้บ่ที่เจ้าของเคยสั่งสมอบรมไว้แม่นบ่ล่ะ
เจ้าค่ะ
ให้ระลึกเห็นแต่ท่านให้ระลึกเห็นแต่บุญให้ระลึกเห็นแต่เจ้าของเป็นผู้ให้นะคันระลึกได้จังซั่นมันก็ดีถึงเรียกถึงหวยดอกคันมันสิถึง คันมันไม่บุญทางนี้นั่นน่ะ
เจ้าค่ะ
ไม่เป็นจังซั่น เฮ็ดจริงทำจริงเลยนะได้ของจริงเลยล่ะ ทำบ้างไม่ทำบ้างก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ไม่มีอะไรหรอกในโลกนี้ แม่นบอก
<laughs>
บ่มีหยังหรอกเนาะ
เจ้าค่ะปู่